สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับโซโลมอนนะครับวันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ราคาโค้งสุดท้ายของเจ้า Kawasaki Ninja zx25r นะครับก่อนที่จะเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์วันที่ 14-26 กรกฎาคมนี้นะครับวันเสาร์นะครับถึงวันอาทิตย์เวลา 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาวันธรรมดาเวลา 12 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานะครับที่อาคาร Challenger อาคาร 1 ถึงอาคาร 3 Impact เมืองทองธานีนะครับ Kawasaki Ninja zx25r อาจจะมีราคาอยู่ที่ 240,000 ถึง 260,000 บาทนะครับเนื่องจากว่า Kawasaki Ninja 400 KRT Edition ปี 2020 ราคาอยู่ที่ 216,000 บาทนะครับดังนั้นเจ้า zx25r ก็จะมีราคาแพงกว่า Ninja 400 โดยประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับราคานี้ถือว่าสมราคาแล้วเนื่องจากราคาของเจ้า zx25r ตัว Standard นะครับจะไปเทียบกับราคาของเจ้า CBR 250 RR เนื่องจากรถ 2 รุ่นนี้มีออปชั่นที่ให้มาใกล้เคียงกันแตกต่างกันที่ CBR 250 RR มี 2 สูบ ส่วนเจ้า zx25r มี 4 สูบ อันนี้เทียบกับรุ่นธรรมดาด้วยกันนะครับ แล้วทำไมราคามันถึงเท่ากันกับ CBR 250 RR เนื่องจาก CBR 250 RR นำเข้าจากต่างประเทศ มันจึงแพงกว่ารถที่ผลิตในประเทศ ดังนั้นผมจึงคิดว่าทางค่ายคาวาซากิจะปรับราคาให้ใกล้เคียงกับ CBR 250 RR และเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตโควิด -19 ทางผู้บริหารคาวาซากิจึงจะไม่ดึงราคาขึ้นสูงมากกว่านี้ ถ้าดึงราคาขึ้นสูงมากกว่านี้อาจจะแป๊กอาจจะขายไม่ได้ ผมว่าราคา 240,000 ถึง 260,000 บาท ถือว่าราคานี้สมควรแล้ว ออปชั่นที่ให้มาราคาไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกจนเกินไป ถ้าได้ราคานี้รับรองขายถล่มทลาย แล้วก็อีกอย่างเจ้า ZX 25 รุ่น Standard ที่อินโดนีเซียเปิดราคาอยู่ที่ 28,000 บาท อย่างที่เคยกล่าวไว้นะครับว่าราคาที่ประเทศไทยจะเพิ่มขึ้นจากของอินโดนีเซียประมาณ 2-3 หมื่นบาท และประกอบในช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตโควิด -19 ราคาจึงกระโดดขึ้นมาจากของอินโดนีเซียประมาณ 20,000 บาทโดยประมาณนะครับ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าราคาที่จะเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ที่ Impact เมืองทองธานีจะอยู่ที่ 240,000 ถึง 260,000 บาท รุ่น Standard กับรุ่น SE จะมีราคาแตกต่างกัน 20,000 บาท เนื่องจากออปชันที่เพิ่มมามีให้มา 2-3 อย่าง เช่น Quick Shifter กันล้ม ดังนั้นจึงบอกได้ว่าราคาจะไม่ห่างไปจากรุ่น Standard มากเท่าไหร่ ส่วน ABS Traction Control Slipper Clutch จะมีอยู่ในทั้ง 2 รุ่น ทั้งรุ่น SE และก็รุ่น Standard เนื่องจาก ABS นั้นเป็นอุปกรณ์ safety ที่ Big Bike ควรจะมี มีหลายคนนะครับที่บอกว่า ABS จะไม่มีในรุ่น Standard เหมือนที่ชื่อทางอินโดนีเซียได้ตั้งเป็นรุ่น SE นะครับ และผมนะครับก็ได้ทำการดูคลิปจากทางอินโดนีเซีย รุ่น Standard มี ABS จะแตกต่างกันอยู่ที่ไม่มีกันล้มกับ Quick Shifter เท่านั้นเองนะครับ ส่วนรุ่น Standard จะมีสีเดียวนะครับ คือสีดำ รุ่น SE จะมีอยู่ 3 สีตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นในภาพกันเลยนะครับ ดังนั้นเราจึงสรุปราคาคร่าวๆของเจ้า ZX 25R จะอยู่ที่ 240,000 ถึง 260,000 บาท ทางค่ายคาวาซากินะครับตั้งราคานี้ผมว่ายอดขายถล่มทลายแน่นอนครับ วันนี้เราจึงมาวิเคราะห์กันเพียงเท่านี้ วันงานจริงจะเป็นที่รู้แน่ชัดว่าราคาของเจ้า ZX25R จะอยู่ที่เท่าใด อดใจรออีกนิดนึงครับ อย่าลืมกดติดตามเรา Solomon TV วันที่ 19 นี้เจอกันที่งานมอเตอร์โชว์ที่ Impact เมืองทองธานี อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ